มาเด้อทุกคนกินข้าวเที่ยง ตำบักหุ่งแกงหน่อไม้ปิ้งปลาหมึก ปลาหวาน เนี่ยของฝากมาแต่ไทยแล้วทุกคน แซ่บแซ่บปลาหมึกแห้งรัดมักกินเล่น กินกับข้าวบ่ปานใดแต่ว่าหยำกินเล่นน่ะแซ่บ อาจสิมาจากภาคใต้เนาะ มีแกงเขียดโม่เนาะทุกคน
มันก็สงสารเนาะ
ก็มีคุณแม่ตุ้ยๆเฮายืนกินหมากกะถินอยู่
<laughs> แม่งเขา
มาเลยทุกคนกินข้าวเที่ยง
ได้ละควรกินข้าวเที่ยง
ก่อนสบายดีทุกคน ไม่ได้กินข้าวเนาะเฮาว่ามื้อนี้เฮาสิไปเกี่ยวหญ้าให้งัวเนาะทุกคนหญ้าที่เฮาปลูกไว้นะงามงามจักมันสิกินหรือบ่งัวก็ได้ เดี๋ยวก่อนสิไปเฮากินข้าวก่อนเนาะเพราะว่าเป็นตอนเที่ยงเฮาไปตอนแลง เดี๋ยวขอจำตำบักหุ่งก่อน กินก่อนอีแม่กับอีพ่อได้ไหมล่ะ
เดี๋ยวเอาตังค์มานั่งก็ได้เดี๋ยวเอาตังค์มานั่ง
ที่กินข้าวเด้อ เที่ยงมา แกงหน่อไม้ไล่ ตำบักหุ่ง
ปิ้งปลาทะเล พังให้มันเป็นตาแซ่บปิ้งปลาทะเล
ตำหุ่ง
แซ่บไปเลยแหละ
ปลาอันนี้แซ่บปลาหมึก หาข้างนอกปิ้งแห้งหลายแล้วมันจะคม
แล้วมันชิ้นน้อยมันแซ่บ
ฮะ
ว่าให้น้อยๆมันแซ่บ
ปลาปลาทูนะ
เนี่ย ปลาทูบ่
เอาทูหน่อย
เอาปลาทูขึ้นตัวหน่อยอะทุกคนถ้าก็เรียกว่าปลาอย่างนี้
ทางเหลือง
ปลาทูแขบเหลืองๆเลย
ครับ
รอให้มันมีคือกันเนาะ
เวลาเฮาน่ะเขามักเอามาปิ้งกินเนาะ มันดึงบ่ได้แล้วปลาทูแขบเหลืองกระดูกมันแข็ง เฮาทั้งถ้าบ่มักอย่างนั้นเขาไปเฮ็ดให้มันหวาน
อืม
ถ้ามันเฮ็ดแบบนัวๆคือสิแซ่บ
บ่แม่นปลาหมึกบ่
นั่น
ปลาทูแต่ว่าเขาเอาไปเฮ็ดอบให้มันหวานมันเฮ็ดอะไรเฮาบ่จักคือกัน
กินหน่อยบ่พอกิน
เจ้าอบใส่น้ำตาล ห้องบ่มักน้ำตาล
ปลาทูกินเลย เป็นในงา ในงาขาว
ข้าว
เรื่องได้กินอาหารทะเลเทื่อหนึ่งเอาทุกคน กินได้ไหม
แซ่บเลย
อายุยืนกินอาหารทะเล
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม ฮ้อน
นะฮะทำไม
หลังจากที่เรากินข้าวแล้วเนาะทุกคนเราสิไปสวนเนาะเพราะว่าหญ้าเราตอนนี้ก็งามแล้วเราสิไปเกี่ยวหญ้าที่ว่า พี่น้องอยู่ฝั่งไทยเนาะ เพิ่นฝากมาให้ปลูกนะ ปลูกให้งัวเนาะทุกคน แต่ว่าตั้งแต่ปลูกเนี่ย บ่ทันละเกี่ยวให้งัวจักเทื่อเนาะ เพราะว่าหยัง แรกๆ น่ะ อีแม่ลาวว่าปลูก เขาฝากมาแหละ อีแม่น่ะลาวเอาไปปลูก ตอนนั้นน่ะลัดไปเมืองนองเนาะ พอมาแล้ว แล้วอีแม่ลาวบอกว่า ของฝากที่เพิ่นฝากมาน่ะ อีแม่ปลูกเรียบร้อยแล้ว มีต้นอ้อยเนาะ อีแม่ก็แบ่งให้พี่น้องสองคนเนาะ พี่น้อง บอกแบ่งให้พี่น้องไปปลูก เพราะว่าคิดว่าต้นอ้อยมาจากไทยน่ะมันหวาน ก็เลยแบบปลูกเอง แล้วก็บ่ได้สนใจเนาะทุกคน พอมันใหญ่มาก็ยังคิดว่าต้นอ้อยอยู่ <laughs> ก็คิดว่างัวบ่กินเนาะ ตายพี่น้องเอ้ย หญ้างัวแท้ๆ อีแม่ยังคิดว่าต้นอ้อย เฮาก็ยังคิดว่าต้นอ้อยคือกัน คันบ่แม่นว่าอ้ายเพิ่นบ่แชทมาถามว่าเป็นจั่งใดหญ้าน่ะปลูกแล้วมันใหญ่หรือว่ามันเป็นจั่งใดน่ะ โอ้ย ย้านได้กินเบิดเฮือน ไปทุกคน เดี๋ยวสิไปสวน เดี๋ยวทุกคน เพราะว่าเป็นหยังคือเกี่ยวยามมื้อแลง เพราะว่ายามมื้อแลงน่ะงัวมันสิเข้าคอกเนาะ มันสิแบบมายามมื้อแลง เพราะว่ายามนี้เฮาบ่ได้อันผูกแล้วงัวน่ะ เฮาปล่อยเอาทุกคน ปล่อยแล้วค่ำมามันก็สิมาเอง แต่งัวลัดบ่ได้ค่ำดอกพี่น้อง บ่าย 2 บ่าย 3 ก็มาเองแล้ว เพราะว่ามันมากินน้ำอยู่เฮือน บ่าย 2 บ่าย 3 ก็มาเต็มเฮือนแล้ว มันฮู้จักเฮือนจักซานเด้ เพราะว่ามันมีแม่โป้ มันสิพามา ค่ำมาก็พาลูกหลานมา ปล่อยแบบนี้แหละทุกปีพี่น้อง ยามเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วบ้านเฮานะ งัวน่ะสบาย ปล่อยไปตามท่งไฮ่ท่งนา แต่ว่าช่วงนี้มันพีงัวน่ะมันตุ้ยนะ เพราะว่ามันบ่อึดหญ้ากิน เขาก็เกี่ยวข้าวแล้ว ช่วงแล้งๆ ไปเดือน 4 เดือน 5 มันสิจ่อยเนาะ ถ้าขายงัวยามนี้ได้ราคาดี แต่ถ้าไปเลือกขายยามที่ว่าช่วงหน้าแล้งน่ะมันสิจ่อย เนี่ยพี่น้อง ที่เสาแปสุกนั่นก็คือค้อนเห็ดบดเนาะ มีอยู่สามค้อน มื้อนั้นแบกมาค้อนหนึ่ง นี่สองค้อน เข็นใส่รถไปเพราะว่ามันหนักเด้ พ่อกับอีแม่ถ่าอยู่สวนพุ้นแหละ ลาวเฮ็ดอันฮั้ว เพราะว่างัวมันหม่นสวน ตอนนี้เขาปล่อยเบิดแล้ว สวนเขาเจ้าเนาะทุกคน เขาปลูกมันเนาะ แต่ว่าละอันหนามหมากจับนะ เขาเฮ็ดจักฐานว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เนาะ ซ้ำสี่อันนี่ก็ละว่ารอดได้งัวนี่ ถ้าแบบใส่แค่สามอันคือสวนลัดน่ะบ่รอด แต่ว่าหนามหมากจับนี่สิบ่แม่นของไทยเนาะ ถ้าเป็นของไทยมันสิดีเนาะ มันสิแหลมแล้วก็คมแล้วก็บ่เป็นอันนี้ แบบเฮาจับมันก็แก๊กแก๊กแก๊กนะ มันสิแหนน แต่ว่าแต่ปีกายนี่อีแม่ชวนให้เราไป ปีกายหรือปีซืน ปีซืนเนาะ อีแม่ชวนให้ไปซื้ออยู่เขมราฐเนาะ มันดี ป้าไปสิไปซื้อหนามหมากจับมาได้อะทุกคน โคนบักใหญ่นัก ก็เหลืองแท้วะ มันจักเหลืองๆ เป็นจั่งใดบ่ฮู้เนาะ เหลืองๆ สิเหลืองๆ ป๊าด สาวแปเฮ็ดแล้วทุกคน โอ้ เอาเฟืองมาทุบไว้แล้วก็หดน้ำบัดนี้ ได้กินแน่นอน นี่แม่กับอีพ่อสาวนาพ่อ เข็นมาพี้ดู รถเข็น
มันจะ
เบิ่งเพิ่นๆคือบ่มีต้นหยังแท้เฮาเอาต้นยางนามาปลูกเนาะ นี่
ฮดมันอยู่เมื่อวาน
โคตรอยู่ซะแปลว่า ต้นยางนาเขาว่ามันมีเชื้อเห็ดละโงกเนาะก็เลยเอามาปลูก เอามาแต่จังหวัดยโสธร งามแต่ เปิดบ้านให้แขกพี่น้องเขาชม สวนเศรษฐกิจพอเพียงของสาวหลัดและก็พี่น้อง FC เนาะที่สนับสนุนเราเนาะทุกคน เพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งพี่น้อง FC ฝากต้นไม้มาให้ปลูกหลายหลายหลายจนหลัดดีใจเลยทุกคนแต่ว่ามันบ่ได้ยังเด้ตัวยังก็มีตัวตายก็มีทุกคน
ต้นมะนาวตัวไหนยังอยู่ ต้นนั้นมันตายเลยประจัก เหมือนกัน ไม่ใช่คือผูกหัวนะต้นไม้องุ่นต้นไม้อะไรก็
ตามมีตามเกิด หมักมังคุดนะ ตายแล้วก็สร้างมัน เดี๋ยวทุกคนอันนี้คือหญ้าที่เราสิมาเกี่ยวให้งัวเนาะงามบ่ดิแม่ เออ แม่ แม่ ป๊าดผักซีนะงามดิลัดหวาน ป๊าดงามดิ เฮาหว่านไปแถวอันหว่านแล้วก็ปลูกพร้อมกันกับมักสลีเลยนะทุกคน ป๊าดงามบ่ดิ
ฮะ
มะขามโพดนี่ก็งามแล้ว
ผูกหัวใส่เกิดมันจะละตาย หัวเหยียบมันก็ตายไปแล้ว
แม่มากินแม่อ้อยนี่ ยังอยากเกี่ยวตะกะแตนยังกินจนเหี่ยนเบิด
เกี่ยวอะไร
เจอกันนั่นแหละ แม่เอาตัดอ้อยให้งัวกินนี่
กินมันหวานอยู่ว่ะ
เหงาแม่แม่หวานหวาน
ตัวหอยนี่จ้ะ
อ้อยหญ้าเนเปีย
แม่หวานหวานเด้เหงาแม่
โอ้ยยำแล้วมาให้แม่ยำ
เอาแป้ตามให้แม่หยำดู หวานเด้หวานแต่คืออ้อย หอม
หญ้าจัง
คืออ้อยห้องอย่างเงี้ย คือจางเหรอ มันบ่แม่นตัวหวานก็เป็น
หญ้าจัง
ช่วยกินหยาก็กินพี่แม่นะฮะ
อ้าวหยา
แต่หญ้า
ถ้าว่าอ้อย
ยำกับกวาบกับกวาบ มันเป็นหญ้าเบิดมันบ่มีอ้อย
แซ่บเลย
แซ่บเจอไหม เอากินเลยเลยพี่น้องอีแม่เรากินเลย <laughs> เอาไปอ้อมกินจังหวะแซ่บเอาไปแกงกินเครื่องใหม่จังหวะแซ่บเนาะแม่เนาะมันอ่อนแล้วอ่ะ
แซ่บเลย
เออมันคืออ่อนมาปลายมัน
เพราะงัวมันยังหมักเนาะ ว่าไปเอางัวมากินกัน
แม่ลายงัวมากินเด้อ อีแม่เราว่ามันแซ่บทุกคนเฮาเราว่าสิตัวอีแม่อีแม่รับมุกเฮาได้ดีเลย
แซ่บ
รับมุกแบบเงียบๆเนาะ ฮะ
เด้
อันนี้น้ำมันกินแทนน้ำ
มันหักนี่
เขากินแทนน้ำได้เนาะแม่เนาะ
เอาไปปลูกใหม่ได้นี่
นี่เด้ ทุกคน ติเนี่ยมันเป็นกอเป็นกอเป็นเสียนเป็นเสียนขึ้น เอาไปปลูกใหม่ก็ได้เน็บใส่แต่บนนั้นหากอันนี้นี่ ป้าสวนหนึ่งทุกคนเนาะอันน่ะเขาพูดที่เขาว่าเขาเลี้ยงงัวเถิกงัวตัวผู้ใหญ่ๆนะ หาไปให้งัวกิน งามบ่ดีเด้อ งัวมักๆเด้แต่ว่าอีแม่ว่าคันบ่เกี่ยวออกนะงัวมันหมุนสวนนี่เรียบร้อยเพราะว่าสวนยังบ่ทันได้เฮ็ดแล้ว มันโอ๊ยคันหน้า <laughs> ถึงหนาพี่น้อง FC ถึงหนาสลัด
มันคันหนา
เนาะ เฮาบ่คิดว่าหญ้าเอามาน่ะ 2-3 กอหนึ่งมันบ่คิดว่ามันสิงามส่ำนี้ตอนฝากมาน่ะมันเหี่ยวหมดนะพี่น้องเอามาแต่ฝั่งไทยเหี่ยวอีหลีเด้ จมอีแม่ว่าอ้อยแล้วเป็นขอเป็นขอเป็นตาเป็นตาเราฝากมาน่ะ เราเอาไว้ปลูกให้งัวเพราะว่าพี่น้องฝั่งไทยเพิ่นเลี้ยงงัวละอัน เพิ่นเคยปลูก หญ้าให้งัวหรือจั่งใดล่ะก็บ่แน่ใจคือกันเนาะเพราะว่าส่วนหลายเขาเจ้าปลูก หญ้าให้งัวเอาบ่พี่น้องหรือว่าจั่งใดเพราะว่าบ้านเรานี่หญ้านี่เราก็เห็นเขาเจ้าปลูก แต่ก่อนบ่เคยเห็นไผปลูกแต่ว่าซุมื้อนี้เขาเลี้ยงงัวตัวใหญ่เขาปลูก
ลายเด้ อยู่ทางนั้นตะพังโขงเขาปลูกลายเด้
หลาย พังของน่ะ
ทางนั้นบ้านใกล้ๆที่อันอยู่พังไทยนะเขาเอามา
บ้านที่ติดกับชายแดนไทยลาวหั้นน่ะ
เขาเอามาปลูกลายเด้เห็นเขาอัน
เขาเจ้าปลูกหลาย
ปลูกหลายหลายคือเดียวอะ แต่เขาบอกป่าอ้อยป่าอ้อยนี่
เอ๊ะตอนเขาถ่วงกับป่าอ้อยนะบ่
เออ
หลัดไปแม่น้ำคลองครั้งแรกทุกคนถ่วงกับป่าอ้อยชวนเขาไปตัดป่าอ้อยกินที่แท้น่ะหญ้านี่เนาะไปเนาะหญ้าเนเปียเนเปนอย่างนี้แหละบ่คิดว่าเฮาป่าไว้ให้มันยาวแล้วมันสิเป็นลำคืออ้อยเนาะทุกคนน่ะลาดว่าน่าสิตระกูลเดียวกับอ้อยเนาะ แต่ว่ามันเป็นแบบรสชาติแบบหญ้าเนาะไปเนาะ แต่ว่ายอดอ่อนมันอ่อนๆทุกคนเอาไปแกงได้เสียบ่จักเพราะว่าที่ว่าบ่อนเขาตัดอ้อยอยู่ทางไทยนะเขายังเอายอดอ้อยไปแกงได้เสยเด้อ เจ้าได้บ่จัก เด้ตอนที่เขาตัดออกนี่ก็ไปตัดปลูกต่อนี่ก็ได้เด้เนี่ย
ได้สิคะ
ผู้ที่เป็นสวนบางไงเนาะไปเนาะ
ปลูกก็เห็นเขา ปลูกแล้วเขาเอาขยายออกขยายออกแต่ว่ามันหักกันได้เด้
เออ
เสียบลงก็เท่านั้นซึ่งผักบุ้งก็ได้
ผู้ที่เต็มเบิดแต่ว่าอันนี้มันงำกันกับข้าวโพดมันมีแต่แนวงามๆในสวนมันเป็นของงัวเด้ แต่ว่าคันขนาดนั้น เบิดละ ป๊าดต้นกล้วยทุกคนท่วมหัวอะไรเด้นี่ แม่นเบิดละนี่ อันนี้ก็แม่น ถ้าว่าบอกบ่อนใดที่เราปลูกต้นกล้วยแล้วเราปลูกต้นไม้น้อยใส่นะมันสิเฮ็ดให้ต้นไม้น้อยบ่เหี่ยวเนาะ <laughs> เพราะว่าต้นกล้วยนี่มันสิสามารถเฮ็ดให้ดินซุ่มได้เนาะทุกคน ดินซุ่ม เราก็เลยปลูกข้างๆต้นทุเรียนแต่ว่าบ่หลายปานใดเนาะ พวกอีแม่เราไล่งัวเข้ามาแล้วทุกคน เพราะว่างัวน่ะให้มันนอนอยู่นี่เนาะอันนี้ก็เป็นคอกงัวที่สองเนาะแต่ว่าลัดเบิ่งแล้วคอกใหญ่โพดแต่ถ้าต้นนี้หลุดไปนี่ ของในสวนนี่บ่ได้ยังนี่นะ
เสียงอยู่ เออ
ของ
เสียง
เข้ามาแล้วค่ำส่ำนี้ไล่เข้าคอกเลยตอนนี้ก็ประมาณ 4:30 เนาะ 4 โมงแลง งัวเราทั้งหมดก็มีประมาณ17 โตแล้วมั้งเอ้ย16 โตแล้วมั้ง17 16 โตทุกคนพอมันได้โตที่สองเนาะยังเหลืออีก2โตมานท้องบักใหญ่นะ มันอยากปีนเข้ามาคอกนี้แล้วคอกนี้มันมีแต่หญ้างามๆอยู่นี่ มันดูเขาแปลกสิพิสูจน์ไปเอาย้อนมาให้ดิดู พิสูจน์เบิ่งว่ามันสิกินอยู่บ่ บ่ตัดสั้นปานนั้นก็ได้ตัดยาวๆจักหน่อยอ่ะกินอยู่บ่ บ่ได้หยัง ญาดกันกินพู้นแหล้วนี่นะ นี่ตัวนี้งามกว่าหมู่ขี้ดื้อกว่าหมู่แพงกว่าหมู่
เอานี่
น่ารักรู้กว่าหมู่สารพัดดอกแนวเพิ่นคนรู้เพิ่น ญาดกันกินไป
แค่ละงัวดำให้ละมุนดิ
งัวมนพู้
เอานี่
<laughs>
เอา โบ
ยำ
โบ
<laughs> มันยำซ่าสา
โบ
สัมผัสงัวดูเป็นจั่งใดหญ้าลาวกับหญ้าฝั่งไทยรสชาติมันต่างกันอยู่
จักเป็นบ่
<laughs> งัวก็บ่ปากนำสัมผัสก็บ่ปากเบิ่งทรงสิแซ่บเนาะทุกคนเบิ่งแหน่แปะเด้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 นั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้นั่นอะ เห็นบ่แม่แง่ตัวนั้นน่ะมันสิลอดประตูหัวเข้ามาเลยนะ
แม่นบ่
ตกตกแต่หอมต้องตก
มันก็เข้าบ่ได้แล้วนั่นห้ามเตะปากเพิ่นก็
เป็นแบบ
เนี่ย มันลูก คือเหยียบกล่องกูนะเสีย
งัวก็อยากสนลวดแหน่ บ่อนใดหญ้าหลายก็กันญาดกันกินตัวนั้นติบ่มากินนำหมู่ซั้น ดีใจเนาะทุกคน งัวเรามักกิน ป๊าดติ เอามาแต่ไสนี่ หญ้าอันนี้เราปลูกได้ประมาณ3 เดือนเนาะทุกคนลัดเดานะ คืองามแท้บ่ตอนแรกเราคิดว่าการที่ว่าปลูกหญ้าให้งัวนะคิดว่ามันสิเป็นไปได้ที่แบบปลูกแล้วแล้วมันเกี่ยวให้งัวแล้วมันก็เบิดแล้วทุกคน แต่ที่จริงแล้วเราก็แบบผสมกับเฟืองเนาะแต่คิดว่าพี่น้องฝั่งไทยน่ะสิผสมกับเฟืองหรือว่าหัวอาหารหรือว่ารำ ผสมกันกับหญ้าเนาะแบบสับๆๆๆเนาะไปเนาะ
บด
ฮะ
บดใส่กัน
บดใส่กันบ่
อาจสิแม่นประมาณนี้
แต่ว่าหญ้าอันนี้นะเขาให้ไก่กินได้บ่พี่น้องแบบเขาเลี้ยงไก่แล้วเขาสับใส่กันกับรำหั้นเดะ เราบ่แน่ใจเนาะทุกคนแต่ว่าเรา ให้งัวกินเนาะ มันอ่อนดีเดะ แบบ อีแม่เลาหยำเลาบอกว่าถ้าบ่มีน้ำน่ะกินแทนน้ำได้เลย แต่ว่าอันว่ามื้อนี้นะเราเกี่ยวให้งัวเบิดเลยเนาะทุกคนเพราะว่าอีแม่เลาว่าผูกงัวใกล้ๆกันกับสวนแล้วอย่ามันบุเข้ามากินหญ้ามันเป็น
อ่าหน่อย
น้อย
ผักบุ้งสิมุน เหยียบผักบุ้งมุนเบิดเลย
อ่อนงามเลย มันอ่อน อะ โอ้ยเหม็นเดะล่ะบ่อาบ เหม็นเดะเนาะ
ไม่ขี้คร้าน ขี้คร้าน ให้ไปเกี่ยวหญ้าเร็ว เกี่ยวหญ้าไป เกี่ยวหญ้าเร็ว
อู้แบบเดียวก็เบิด
แม่ละปลาก็อยากกินข้าวเลย
ฮะ
เอาไปให้แม่ใหญ่ซอง
ทุกคนเดี๋ยวเราสิอุ้มตัวนี้ไปให้
เอาไปให้แม่ใหญ่ซองโตนำ
งัวอีกเนาะ ย่างมานำเด้อ
มันหิวนะ ตัวอีหัวผูกไว้
โอ้โห
เกี่ยวกุ้ม
มันคือมากินแล้ว อ๋อมันคือบ่กินทั้งที่เดียว
สี
ฮะ
สีมันไม่เห็น
คือกินแล้วบ่กิน
สี
ถือขี้มันแล้วเหยียบถือขี้มันแล้วมันบ่กิน
เหยียบลง มันสูง
โอ้ย ว้าย มันสิบาดแขนกันนี่
สีมันดัง ดัง
ตัวนี้คือบ่มักกิน
นี่เอาให้งัวด่าง
บ่ให้กินนะซุมนี้นะซุมพวงนี่ให้แม่มันสิกิน ลูกมันน่ะมันดื้อ คันเหยียบแล้วบ่กินทุกคนแบบถือตีนแล้วบ่กิน
เหยียบถือขี้มัน
ถือขี้มันนะ โอ้แต่เสียดายหญ้าเฮาบ่ เดี๋ยวคือซุมนี้
ยาก
ฮะ
มันทำมันยาก
เบิ่งแหน่
งามอยู่เด้อทาง
<laughs> งามงัวก็งาม <laughs> งัวงามอะทุกคนเบิ่ง มันกินอยู่แต่ว่างัวเราน่ะมันอิ่มมันไปกินเบิดมื้อแล้วมันแบบมันสดลวดบัดน่ะเออสดลวดแบบมันดึงกินจนเบิดนะ มืดละ เมื่อยต้นกล้วยยังบ่ติดซ้ำทางหญ้านั่นนี่บ่เบิดทุกคน แปลนส่ำนี้เนาะเฮ้ย ทุเรียนเอ้ยจั่งซี้แหละ มีเจ้าของเป็นยูทูบเบอร์ <sighs> มื้อนั้นก็ไปอันนอนป่านะทุกคนโอ้ย 3-4 มื้อโอ้ย 3 มื้อเนาะ อีแม่เราก็หดบ่ทั่วต้นไม้มันหลายบ่อนละต้นสองต้นบ่ละต้นสองต้นทุกคนข้าวโพดนำก็มีเนาะก็เลยบ่ทั่วถึงนะมันก็เลยอยากแห้งแหน่จักหน่อยเนาะทุกคน สิแหละเนาะ ชีวิตประจำวันสลัดสาวแปรนะแต่ส่วนหลายสาวแปรมาโหดสลัดนะสิตัดต่อวิดีโออยู่เฮือนนะทุกคนขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ติดตามรับชมพอกันใหม่คลิปหน้านะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สิขอโทไปโหดต้นทุเรียนก่อนเนาะบ๊ายบาย